สวัสดีท่านผู้ชมทุกคน วันนี้ก็จะพามาชมบัวแดง บัวแดงนี้เป็นบัวแดงที่เพาะไว้สิบวัน วันนี้จะพามาตักคราบ นี่ครับ ใช้ถ้วยในการตักคราบ อ่าสิบวันก็อีกประมาณอีก สี่ห้าวันก็สามารถที่จะเก็บได้ เดี๋ยวเปิดให้ดูว่าเป็นยังไง นี่ เห็นไหม ตอนนี้อายุสิบวัน จะจะเห็นว่าบัวแดงเกิดมาเสมอกับถัง นั่นหมายความว่า น้ำตอนนี้ยังเยอะอยู่ ระดับน้ำที่เติมตอนแรกคือเกือบเต็ม เดี๋ยวประมาณสิบเซนจะเต็ม วันที่ห้าเราตักน้ำไปรอบหนึ่งแล้ว อันนี้วันที่สิบเราก็จะตักไปอีกรอบหนึ่งให้เหลือประมาณครึ่งหนึ่ง พอครึ่งหนึ่งปุ๊บไอตัวเนี้ยมันก็จะลดลง นะฮะ อ่า แต่ถ้าเราไม่ตักน้ำถ้าน้ำเยอะอย่างนี้ มันจะทำให้ต้นมันสั้น เห็นไหมครับ มันเกิดมาเสมอกับฝาพอดี ต้นมันก็ไม่ยืด ฉะนั้นเราต้องปล่อย น้ำให้เหลือครึ่งหนึ่ง จะได้ให้ต้นมันยืดยาว จะทำให้ได้น้ำหนักเยอะขึ้น วันที่สิบ อ่า นี่วันที่สิบวันที่สิบเอ็ดนี่แหละ ก็จะเห็นว่าใบมันเริ่มสวยแล้ว ใบเริ่มงอกเต็มที่แล้ว แต่ปัญหาเรื่องคือจะมีคราบ ฉะนั้นเราต้องทำการตักคราบวันที่ห้าวันที่สิบ อ่า สองวันก็พอ ซึ่งถ้าเราไม่ตักมันจะกลิ่นมากนะครับ จะกลิ่นแรง เพราะว่าเง่าเขาอยู่ในโคลน ยังไงก็มีกลิ่นอยู่แล้ว ฉะนั้นเราต้องตักคราบช่วย เวลาล้างเราก็จะล้างง่าย เห็นไหม มันจะมีสีเป็นคราบสีดำๆตามใบ ซึ่งถ้าเราไม่ตักเลยอ่ะ มันจะเป็นคราบเยอะเลย เวลาล้างทำความสะอาดยาก ฉะนั้นเราต้องตักช่วยเขา เห็นไหมต้นกำลังสวยเลย ต้นสวย นะ บัวแดงเป็นที่รู้จักกันน้อยมาก คนยังไม่ค่อยรู้จัก ก็จะให้ดูวิธี นะฮะ การเพาะเพาะยังไงก็ลองไปศึกษาดูใน YouTube พิมพ์ว่าการเพาะบัวแดงจะมีให้ดูมากมาย ก็สามารถไปศึกษาดูได้ สำหรับคนที่เข้ามารับชมอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วย แล้วก็กดกระดิ่งด้วย เวลาลงคลิปต่อไปมันจะ เตือนให้ท่านเห็นทันทีนะครับสำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วย แล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วย นะฮะ นี่ฮะ ตัวนี้ก็ใส่เง่าประมาณสี่กิโล ปกติถังเนี่ยสามารถใส่ได้ห้าถึงเจ็ดกิโล อ่า น้ำหนัก ถักมันจะได้ประมาณ หนึ่งกิโลถึงหนึ่งกิโลครึ่ง นะฮะ นี่ฮะ ฉะนั้นก็คือ อ่าหนึ่งต่อหกนะฮะ เง่าหกกิโลได้ อ่ายอดบัวแดงหนึ่งกิโล นะฮะ ยอดบัวแดงสามารถเพาะได้ สี่ถึงห้ารอบ แต่รอบหลังๆผลผลิตจะลดลงเรื่อยๆนะฮะ เอาไปทำอะไรได้บ้าง หลายคนถามเข้ามา จิ้มน้ำพริกกินขนมจีน นะฮะ แกงผัดก็ได้ และแต่ใครจะทำเมนูนะฮะ เก็บได้ทุกสิบห้าวัน พอครบสิบห้าวันก็เอาเง่า พอเราเก็บปุ๊บเอาเง่าไปล้าง ตากแดดไว้หนึ่งสองแดด แล้วก็มาเพาะใหม่ได้ ต่อได้เลยนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาตักฟองก็คือ เราเอา จานมาตัก ที่เป็นคราบ ตักบนๆออก เราจะเห็นคราบเห็นไหมฮะ เพราะว่าเง่าเขาอยู่ในโคลนอ่ะ มันมีอยู่แล้วความสกปรกนะครับ การล้างเง่าเราก็ล้างจนสะอาดอยู่แล้ว ล้างให้หลายรอบนะ ล้างจนตาก แต่มันยังมีอยู่แล้วคราบนี้ก็ตักทิ้งไปเลยนะฮะ ตักไปเรื่อย ต้นบัวแดงมันจะล้มไม่เป็นไร ตามธรรมชาติของพืชเขาจะ ตั้งตรงเพื่อที่จะหาแสง ฉะนั้นมันล้มไม่เป็นไร ก็ตัก ตักไปเรื่อยๆเลย ตักไปเรื่อยๆให้น้ำเหลือประมาณครึ่งหนึ่ง เราจะได้ต้นบัวแดงที่ยาว นะฮะ การเพาะมีหลายวิธี จะเพาะใส่โอ่งใส่ถังก็ได้ ขอให้สามารถปิด มิดชิด นะฮะ ปิดมิดชิด อย่าให้แสงเข้า ถังที่เพาะสีชมพูไม่ดีนะฮะ เพราะว่าสีชมพูแสงมันสามารถเข้าได้ สีไม่สวย <coughs> ฉะนั้นต้องเอาอะไรปิดด้านบนด้วย เพื่อให้แสงเข้า จะทำให้สีเป็นชมพูแดงสวยนะฮะ บัวอื่นสามารถเพาะได้ไหม อย่างเช่นบัวที่ เป็นดอกสีม่วงๆน้ำเงิน ก็สามารถเพาะได้ แต่ต้นมันก็จะเป็นสีชมพู เอ้ย ต้นมันก็จะเป็นสีตามดอกนะฮะ สีม่วง สีตามดอกเลย นะ แต่บัวหลวง อันนั้นยังไม่ เคยทดลองนะฮะ ใครมีเวลาก็ลองทดลองดู แล้วก็มาแชร์กันได้ นะฮะ เพื่อเป็นความรู้ใหม่ๆ เอามาแชร์กันนะฮะ เห็นไหมต้นนี้จะเยอะมากเลยกอเนี้ย เยอะ นั่นเลย นี่เห็นไหม <coughs> เกิดมาแน่นเปี้ยเลย เราจะตีตีให้คราบมันออก จากต้น แล้วก็ทำการตัก ต้นค่อนข้างที่จะเปราะง่ายนะฮะ ฉะนั้นก็ อย่าตีแรง นะฮะ ตัวคราบนี้ล้างยังไงก็ล้างไม่หมดหรอก ถึงจะฉีดถึงจะแปรงขัดยังไงก็ไม่หมด เพราะมันอยู่ในเง่าอยู่แล้ว นะหลายคนถามว่ากลิ่นกลิ่นมันติดมือก็ติดอยู่แล้วค่ะ เพราะว่ามันเง่ามันอยู่ในโคลน ล้างไม่ออก ซึ่งการเพาะเราไม่อยากใช้พวกสารเคมีในการ กระบวนการเพาะ เพราะว่ามันอยู่ในน้ำมันแช่ตลอด ถ้าเราใส่สารเคมี แปลว่านั่นหมายความว่าคนเรากินสารเคมีไปเต็มๆเลย ดังนั้นเราต้องเพาะให้ปลอดภัย ซึ่งถ้าบัวแดงถ้าเราไปเก็บในสระน้ำมันก็มีกลิ่นอยู่แล้วนะฮะ ดังนั้นการเพาะมันก็หลีกเลี่ยงเรื่องกลิ่นไม่ได้ มันมีอยู่แล้ว นี่ฮะ โอเค อันนี้ก็ เสร็จกระบวนการตักคราบ แต่เห็นว่าต้นมันนอนราบ ต้นนอนราบก็ไม่เป็นไร เดี๋ยว เขาจะตั้งขึ้นมาใหม่ นี่ฮะ เดี๋ยวจะตั้งขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวเขาก็จะสวยนะ <coughs> ดูใกล้ๆนะต้น สีชมพูสวยน่ารักประทานมาก นะฮะ ความยาวตอนนี้ได้ประมาณยี่สิบเซน ถือว่ายังลอยนิดหนึ่งนะครับ ดูที่ใบ ถ้าใบอย่างเงี้ยคือมันใกล้จะเก็บได้แล้วเนี่ยใบมันพร้อมจะบานแล้ว ใบมันเริ่มใหญ่แล้ว ก็คือใกล้ที่จะเก็บได้ แต่ถ้าใบมันยังเป็นอย่างเงี้ย อายุยังไม่ถึง ให้ดูนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูบางหลัง นะฮะ มาดูหลังเนี้ย อันนี้ยังอ่อนอยู่ แต่เห็นว่าใบมันยังไม่บาน ใบยังเล็กๆยังห่ออยู่ ฉะนั้นตัวนี้ยังไม่ถึงเวลา นะฮะ มาดูทางนี้กันบ้าง อันนี้ก็พร้อมแล้ว ที่จริงก็ ถ้าถ้าปลูกกินเองอะสามารถทยอยเก็บกินได้เลย เพราะว่ามันบานแล้ว มันมันสามารถที่จะเก็บได้เลยนะฮะ มาดูทางนี้กันบ้าง เห็นไหมฮะ เนี่ยต้นกำลังสวยสามารถเก็บได้เลย กล้องผมมันไม่โฟกัสเลย นี่ฮะ ต้นกำลังสวยงามเลย นะครับกินอร่อยนะครับ นี่ครับ สงสัยอะไรก็สอบถามเข้ามาได้นะฮะ สอบถามเข้ามาได้ เราจะจะอยากแชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนมีอาชีพ นะฮะ แต่ไม่อยากให้ไปรบกวนธรรมชาตินะฮะ อย่างเช่นต้นบัวแดงที่อยู่แหล่งน้ำก็ไม่อยากให้ไปรบกวน อยากให้ทุกท่าน ทำการเพาะเองไว้ที่แหล่งน้ำของตัวเอง หรือจะอย่างน้อยก็คือเราไปเพาะกินเองก็ได้นะฮะ เราจะได้ไม่ต้องไปรบกวนธรรมชาติ เพราะว่าการที่เราลงไปมันก็ บางคนไม่ระวังก็เป็นการไปรื้อต้นเขา แต่ที่จริงอ่ะมันมันปกติหนึ่งปีก็ต้องสลัดเง่าทิ้งอยู่แล้ว ซึ่งถ้าเราไม่เก็บมันก็เน่าเสียนะครับ ฉะนั้นเราการที่เราไปเก็บเราก็ได้ประโยชน์นะฮะ ฉะนั้นก็ต้องช่วยกันอนุรักษ์นะครับเวลาลงไปเก็บก็อย่าทำท้าอย่าทำให้ต้นก็เสียหายนะครับเก็บเง่าดีๆนะฮะ โอเคอย่าลืมฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะฮะโอเควันนี้ก็จบแค่นี้สวัสดีฮะ